สวัสดีค่ะ มาพบปะหลังหวยออกเนาะ เป็นไงบ้างคะ แตกบนแตกล่างก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับ FC ที่ไม่ถูกนะคะ แอดมินเองก็ถูกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ แอดมินก็จะซื้อแค่ 50 บาทนะคะ ก็ถูก 50 บาทนะคะ สำหรับเลขที่ปูเคนะคะที่ FC บอกว่าไม่เห็นนะคะ อันนี้นะคะ แอดก็ได้ลงถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ ได้ลงทางช่องนะคะทำคลิปทางช่องนะคะ ถ้าไม่26ก็27นะคะ อันนี้นะคะก็ย้อนคลิปไปดูได้นะคะ ก็สำหรับเลขปูเคนะคะ ก็มีคนเขาถูกเป็นล้านนะคะ เพราะว่าที่เขาไปทำบุญที่วัดกุดแห่เนาะก็รู้ๆอยู่ว่าปู่ก็ให้ถูกเนาะเขาก็ถูกกันเป็นล้านเนาะแอดก็ได้บอกในคลิปแล้วเนาะอันนี้ เพื่อนๆ FC นะคะ ก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้เนาะ อันนี้นะคะเลขก็ คลิปนะคะ คลิปที่ลงนะคะ ก็มี ทุกคลิปนะคะ เกือบทุกคลิปนะคะที่เข้านะคะ ก็มี73 37 38นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้นะคะ แล้วก็เลขอาจารย์อ้วนนะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้นะคะ ก็อยากให้ตามเลขอาจารย์อ้วนนะคะ อาจารย์อ้วนนะคะ ท่านให้มา 4-5 งวดนะคะ ก็ยังไม่ได้พลาดเลยนะคะ ก็เข้าทุกงวดนะคะ งวดนี้ก็ให้73นะคะ ก็เข้า73นะคะ แบบไม่ต้องกลับเลยนะคะ งวดก่อนก็ให้39ก็ออก39นะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ เน้นนะคะ ถ้าจะตามก็อย่าลืมตามเลขอาจารย์อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ให้มา 4-5 งวดนี้ยังไม่พลาดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากถูกนะคะ ก็ลองกดติดตามช่องน้องเอพารวยนะคะ บอกแล้วว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเลขยังไม่เคยหลุดนะคะ อันนี้นะคะแอดมินก็เอามาลงให้เพื่อนๆดูแบบย่อๆนะคะ ถ้าอยากดูเต็มๆก็ย้อนไปดูคลิปได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเอพารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ